เสียงดังสนั่นหวั่นไหว เลือดสาดไปทั่วถ้ำ พญาลิงสงสัยว่าทำไมควายตัวนี้ถึงมีฤทธิ์มากขนาดนี้ ต้องมีเทพเทวาองค์ใดคุ้มครองอยู่แน่ๆ ว่าแล้วก็ตะโกนออกไปว่า เทวดาองค์ไหนคุ้มครองเองวะ ทรพีผู้โอหังก็ตอบว่า ไม่มีเทวดาหน้าไหนคุ้มครองกู กูอยู่ได้ด้วยสองเขาของกูเอง พาลีได้ยินดังนั้น ก็ประกาศก้อง เทวดาทั้งหลาย ไอ้ทรพีมันไม่รู้บุญคุณท่าน อย่าช่วยมันเลย กลับวิมานไปเสียเถิด
เทวดาที่เฝ้ารักษาทรพีมาเนิ่นนาน เห็นเดรัจฉานไม่รู้คุณพวกตนก็พากันละทิ้งทรพีไป เมื่อพลังเทวดาหายไปฤทธิ์ของทรพีก็ลดลง พาลีฉวยโอกาส กระโดดโถมเข้าใส่ ตีนถีบ มือจับพระขรรค์ฟาดไป ทรพีก็เอาเขาขวิด รุกไล่กันอุตลุด ทรพีนั้นสู้ขาดใจ แต่ก็อ่อนแรงเต็มที หน้ามืดตามัว ร่างกายชาไปหมด พาลีเห็นจังหวะได้เปรียบ จึงใช้มือหนึ่งจับเขาไว้แน่น ส่วนมืออีกข้างที่ถือพระขรรค์ก็กระแทกเข้าไปที่คอของทรพีเต็มแรง